ปังกำลังนั่งเพลินเพลินท่ามกลางแสงจากโทรศัพท์ของเธอ โดยอาบอยู่ภายใต้แสงไฟอ่อนๆของอพาร์ตเมนต์ของเธอ ใบหน้าของเธอสว่างขึ้นด้วย รอยยิ้มกว้างขณะที่เธอแชร์รูปภาพชายหนุ่มรูปหล่อในกลุ่มไลน์สมัยมัธยมของเธอ ความตื่นเต้นของปังพุ่งพล่านเมื่อเธอสารภาพว่า ฉันคุยกับเขามา2 สัปดาห์แล้ว นิ้วของเธอเต้นรำไปตามหน้าจอ แบ่งปันความลับและความฝันกับเพื่อนสนิทของเธอ อพาร์ตเมนต์ค่อยๆจางหายไปจนกลายเป็นฉากหลัง ขณะที่โลกของปังหดเล็กลงเหลือเพียงขนาดหน้าจอโทรศัพท์ของเธอ ซึ่งเต็มไปด้วยความคาดหวัง ภายใต้แสงอุ่นในอพาร์ตเมนต์ของเธอ นั่งอาบแสงจากแล็ปท็อปของเธอ ความคาดหวังหมุนวนอยู่ภายในตัวเธอ คำพูดของพี่ธันวาลอยผ่านหน้าจอ คุณแตกต่างนะปัง แตกต่างจากผู้หญิงคนอื่นๆที่ฉันเคยเจอมาก ปังหัวเราะคิกคักอย่างเขินอาย แก้มของเธอแดงก่ำขณะที่เธอถามว่า จริงเหรอ พี่ธันวาพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่ผ่อนคลาย ใช่จริง ๆ นะ คุณจริงใจ ฉลาด มีเซินปังตอบด้วยเสียงที่เบามาก คุณใจดีเกินไปนะพี่ หัวใจของเธอเต้นระรัวทุกครั้งที่พูด ดวงตาของพี่ธันวาเป็นประกายด้วยความจริงใจขณะที่เขาสารภาพว่า ผมรู้สึกว่าผมสามารถเป็นตัวของตัวเองได้จริง ๆ กับคุณ และปังก็พูดซ้ำว่า ฉันก็รู้สึกแบบเดียวกัน ในอพาร์ตเมนต์ที่เรียบง่ายของปัง พี่ธันวาแสดงความกระตือรือร้น อย่างมีชีวิตชีวาท่ามกลางบรรยากาศที่ธรรมดา แสงแดดสาดส่องเข้ามาในห้องส่องสว่างให้เห็นฝุ่นละอองขนาดเล็ก ขณะที่พี่ธันวาประกาศว่า ผมอยากแนะนำโอกาสการลงทุนอันน่าทึ่งในหุ้นสกุลเงินดิจิทัลให้กับคุณ พี่ธันวาโน้มตัวเข้ามาโดยเสียงต่ำลงอย่างมีเลสไน มันง่ายมากเลยที่จะหาเงินโดยใช้แอปพิเศษนี้ ปังยืนนิ่ง แขนประสานกัน ใบหน้าเต็มไปด้วยความกังขาขณะตอบว่า ฉันไม่รู้ มันฟังดูเสี่ยง ในแสงสลัวสลัวของอพาร์ตเมนต์ของเธอ ปังจ้องไปที่แล็ปท็อปของเธออย่างตั้งใจ ใบหน้าของเธอสว่างเสาด้วย แสงจากหน้าจอ ความไม่เชื่อเริ่มเกิดขึ้นกับเธอขณะที่เธอเฝ้าดูตัวเลขเปลี่ยนแปลงไปต่อหน้าต่อตาเธอ ด้วยความตื่นเต้นประหม่าที่พลุ่งพล่านอยู่ภายใน ปังจึงเริ่มถอนตัว หัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความคาดหวัง ความโล่งใจและความตื่นเต้นท่วมท้น เมื่อเธอทำธุรกรรมเสร็จสิ้น พี่ธันวา และแอปการลงทุนก็เป็นของจริง ปังยืนอยู่ที่เคาน์เตอร์ธนาคาร พลังงานจากความกังวลของเธอ ปรากฏชัดในขณะที่เตรียมฝากเงิน เธอป้อนเงินเข้าแอปการลงทุนในโทรศัพท์ของเธอ โดยฝากเงินแต่ละครั้งมีจำนวนมากขึ้นกว่าครั้งก่อน เนื่องมาจากความดึงดูดใจจากผลตอบแทนที่สูง ดวงตาของเธอมองไปรอบๆ ผสมผสานกับความหวังและความวิตกกังวล ปรากฏบนใบหน้าของเธอ เผยให้เห็นถึงความวุ่นวายภายในของเธอ หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ส่งเสียงดังอยู่เหนือศีรษะ ฉายแสงไปที่ความมุ่งมั่นทางการเงินที่เพิ่มขึ้นของปังอย่างชัดเจน จากการที่เสียงไซเรนแห่งผลตอบแทนสูงทำให้ความตั้งใจของปังแข็งแกร่งขึ้น เมื่อเขาทุ่มเทให้กับแอปมากขึ้น ปังนั่งอยู่ที่โต๊ะในห้องครัวของเธอ ท่ามกลางแสงแดดอุ่นๆตอนบ่าย เธอแตะโทรศัพท์ของเธอเพื่อพยายามถอนเงิน ออกจากแอปการลงทุนหลังจากช่วงเวลา 30 วันตามที่สัญญาไว้ แอปพลิเคชัน มีปัญหา และมีข้อความแสดงข้อผิดพลาด เสียงของพี่ธันวาสะท้อนออกมาว่า หากต้องการเข้าถึงเงินของคุณ คุณจะต้องจ่ายภาษี 15%ปังทำหน้าไม่เชื่อ ภาษี 15%เหรอ ก่อนหน้านี้ไม่เคยพูดถึง ปังจ้องไปที่โทรศัพท์ของเธอด้วยความไม่เชื่อ ในอพาร์ตเมนต์ของเธอ นิ้วมือของปังเคลื่อนไหวอย่างเร่ง รีบบนหน้าจอโทรศัพท์ของเธอ ต้องการติดต่อ พี่ธันวา อย่างมาก ข้อความยังคงไม่ได้รับการอ่าน โทรศัพท์ไม่ได้รับการตอบกลับ ความเงียบยิ่งทำให้ความกลัวของเธอเพิ่มมากขึ้น แอปพลิเคชันหยุดทำงานกระทันหัน ปังหายใจไม่ออกขณะที่เธอกำลังเข้าเว็บไซต์ ข้อผิดพลาด 404 ที่ชัดเจนปรากฏบนหน้าจอ ทำลายความหวังสุดท้ายของเธอ จู่ๆเธอก็ตระหนักได้ว่า ฉันโดนหลอก ภายในสถานีตำรวจอันเงียบสงบ ปังเล่าเรื่องราวการหลอกลวงของเธอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฟัง เสียงของเธอสั่นเครือ ทุกคำเป็นเสียงสะท้อนอันเจ็บปวดของความไว้วางใจ ที่สูญเสียไปและความฝันที่พังทลาย เจ้าหน้าที่ตำรวจฟังด้วยความอดทนอย่างไม่ลดละ โดยนิ้วของเขาเคลื่อนไหวไปบนแป้นพิมพ์ ไหล่ของปังทรุดลงขณะที่เจ้าหน้าที่ออกหมัดอย่างแรง บัญชีที่โอนเงินไปเป็นชื่อของคนอื่น และธันวา ก็ใช้รูปโปรไฟล์ปลอม ปังที่พ่ายแพ้จ้องมองที่มือของเธอ น้ำหนักแห่งความทรยศกดทับอยู่บนหัวใจของเธอ ภาพตัดต่อของใบหน้ายิ้มแย้ม และข้อความรักฉายผ่านจิตใจของปัง ซึ่งตอนนี้เต็มไปด้วยรสขมของการทรยศ